ชี้จอรอดูมาแล้วค่ะ คืนนี้หนูจุนเอาความสนุกของรายการ Talk to You ของพิธีกรยูโรยศวรรธน์มาฝากค่ะ EP ล่าสุดเขาคว้าตัวแขกรับเชิญที่ Energy ล้นสตู อย่างหนุ่มลุค อิชิคาว่า หรือโยมทูตสุดหล่อจากซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก หนูจูนพูดจากใจเลยนะคะว่านอกจากจะได้นั่งชมความหล่อเป็นแก้วเป็นแสงของทั้งคู่แล้ว ยังได้ฮาทั้ง EP แน่นอน เพราะลุคคุยทุกเรื่องแบบไม่กักเลย ทั้งการทำงานในวงการบันเทิง ทำคอนเทนต์ในโซเชียล และอีก part การเป็นนักธุรกิจแอบกระซิบว่ายูโรและลุคเขามีโชว์เสียงร้องเพราะๆด้วย ใครไม่ดูพลาดมากบอกละ
โอ้หล่อมากหล่อมากนะครับก็
ไม่หล่อเหมือนกัน
<laughs> ให้ระหว่างสัมภาษณ์ก็มองไม่หยุด ในความหล่อของคุณลุก
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ปฏิเสธสักคำ
โอ้ ครับผมมัน <laughs> ดีแล้วดีแล้วมันคือความจริงมันคือความจริง
รู้สึก happy มากๆที่ได้ร่วมมาคุยกันวันนี้นะครับหลาย
<laughs> โอเคดีนะพูดชัด
หลายเรื่อง
<laughs>
<laughs>
เสียวมาก
หลายเรื่องมากนะครับแล้วก็ได้เปิด ตัวเองให้กับชาวช่อง7ด้วยได้แบบว่าพูดถึงเรื่องของตัวเองแล้วก็เรื่องของการอยู่ในวงการ มันยากง่ายสนุก กันบ้างยังไงครับ
ฝาก Talk to You EP นี้ด้วยนะครับมารู้จักคุณลุค อิชิคาว่ากันนะครับผม
ติดตามรายการ Talk to You กันได้แล้ววันนี้ทาง YouTube Ch7HD และ BUGABOO.TV ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าภูมิเกียรติภูมิเขาจะมาฝากละครรีรัน จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ กลับมาเบรกนี้ตามสัญญามากันที่หนุ่มภูมิเกียรติภูมิเขามาพร้อมกับละครภูเขาเงาพยัคฆ์ comeback มาให้ทุกคนได้ enjoy ไปกับละคร rerun ช่วงเย็น ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา 18 นาฬิกาเจ้าตัวบอกเรื่องนี้ภูมิใจมาก เพราะได้แสดงฝีมือการบู๊แบบไม่ยั้งภูมิรับบทซันชายหนุ่มผู้เติบโตมาในศาลเจ้าออกตามหาพ่อที่หายตัวไป แต่ต้องเข้าไปพัวพันกับแก๊งอันธพาลและกลุ่มผู้มีอิทธิพลเพื่อปกป้องหยก รับบทโดยพระพายรมิดา เพื่อนสนิทที่แอบรักมานาน บอกเลยเรื่องนี้ on air ครั้งแรกกระแสดีไม่ไหว ใครคิดถึงเคมีคู่ภูมิพระพายก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ก็จะได้เห็นภูมิพระพายอีกครั้งหนึ่งเห็นความน่ารักของนางเอก เห็นความแบบ ชีวิตรันทดของพระเอก ก็ฝากด้วยภูเขาเงาพยัคฆ์จันทร์ถึงพฤหัส6โมงเย็นครับผมก็ แอคชั่นดราม่าเรื่องนี้จัดเต็มมากๆเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่ภูมิรู้สึกว่า มัน เราทิ้งทุกอย่างเพื่อไปทำงานชิ้นนี้อ่ะตอนนั้นถ่ายละครอย่างเดียวด้วยยังไม่ได้อ่านข่าว ผมไม่เอาอะไรเลย วันๆจมอยู่กับบท แล้วก็ไปทำงาน กลับบ้านจมแล้วก็กลับไปเล่น ใช่เพราะมันดราม่าด้วย มันแอคชั่นเสร็จดราม่าต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันวนทั้งวัน เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องที่ หนักหนาสาหัสสำหรับเรามากเหมือนกัน แล้วพอมาดูภาพตอนนั้นน่ะ มันก็จะมีความแบบ perfectionist พอสมควรทำให้รู้สึก เฮ้ยอยากได้ตรงนั้นตรงนี้อีกอะไรเงี้ย ปัจจุบันพอมาดูแล้วอ่ะ โห ตอนนั้นเราเตะขนาดนี้เลยเหรอ เราดราม่าขนาดนี้เลยเหรอ อะไรเงี้ย
เปิดหน้าจอช่อง 7 HD รอดูละครภูเขาเงาพยัคฆ์รีรัน ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี เวลา 18 นาฬิกา วันนี้หมดเวลาของหนูจูนแล้ว สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ